สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราก็ พามาดูสวนไร่ มีไร่อยู่ มีนาอยู่ไร่หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลย เดี๋ยว
ถ้าไปทำเสียดายตังค์อ่ะ
มาให้รถเกลี่ยที่ซะให้เรียบร้อยก่อน
มันก็หลายครั้ง มันก็เตี้ย ดินอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูตามไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้กำลัง
ใช่
ไถที่ปรับที่ แล้วเราก็จะทำ คันนาใหญ่ เพื่อว่าจะ เอาไว้ปลูกต้นไม้ ส่วนปีนี้จะลองทำนาสักปีหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อนๆดูตามไปเลยนะจ๊ะ พื้นที่ที่กำลังจะไถนี่ก็อยู่หมู่เก้านะคะ อยู่ท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่ง เขาเคยปลูกข้าวเอาไว้หลายปีแล้ว เราก็ เพิ่งจะมีโอกาส ได้มาซื้อต่อจากญาติๆกัน ตอนนี้ก็ใช้รถไถ ปรับที่ ทำพื้นที่แล้วก็ทำ คันนา แต่เราใช้คันนาประมาณ สองเมตร เพื่อจะเก็บ เอาไว้ปลูก
วันนี้เราจะทำคันนากันนะคะทำคันนา
ผัก ปลูกพืช ใครที่มีที่หนึ่งไร่หรือสองไร่เราก็ทำได้โดยประมาณนะคะ
เราจะทำคันนาใหญ่
สำหรับกำลังของเรา วันนี้ก็ เป็นวันที่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเพื่อนๆ
เพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาปั้นคันนากันนะคะ เริ่มทำนา แต่เราจะเอาคันนาไว้ปลูกต้นไม้ จากพื้นที่หนึ่งไร่เราจะทำเป็นคันนาใหญ่สักหน่อย เดี๋ยวปีนี้เราจะลองปลูกข้าวนะคะเพื่อนๆ ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้
นี่ก็เริ่มทำไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เห็นรูปร่างแล้ว ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างคันนาเราแล้ว ใครที่ยังไม่คิดว่าจะทำอะไร ถ้ามีที่ก็มาทำเลยนะคะ โคกหนองนา พึ่งตัวเอง เอาศาสตร์ของพระราชามาทำเลย ซึ่งอย่าไปคิดท้อ เราต้องสู้ ถ้ามันแล้งเราก็ดูว่าเราควรจะขุดบ่อไหม ควรจะมีน้ำ น้ำเก็บได้ไหม ก็ลองสังเกตดินเอานะคะ ตอนนี้ก็เก็บภาพต่างๆมาให้เพื่อนดูนะคะ ซึ่งข้างๆ ข้างๆที่นี่ก็จะมีบ้านอยู่ แล้วก็มีห้องน้ำ มีพืชผล เขาก็ให้เราอยู่นั่นแหละ พอดีเป็นญาติกันเขาก็เลยให้ทำ มีบ่อน้ำด้วย แต่น้ำยังน้อยอยู่ อันนี้ก็เป็นบ้านอยู่ที่อยู่กลางทุ่งนะคะ อากาศดีมากเลย ต่อต่อไป ถ้าเขายอมให้เรา เราก็จะปลูกบ้านแถวเนี้ย ก็ดูไปนะครับ เพื่อนๆ ก็มีติดถนนอยู่ ที่ดี ส่วนมากเขาจะปลูกข้าว แล้วก็ข้าวโพด อันนี้แล้วแต่น้ำจะมีแค่ไหน <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอสวัสดีนะคะ จากสาธุ Channel สวัสดีค่ะ